นะครับ เพราะว่า ยังมืดอยู่นะครับ
สวัสดีครับวันนี้วันที่ 19 ธันวาคม
ตัว อุบัติเหตุนะครับ
2564 นะครับ วันนี้ก็มาร่วมงานวิ่งที่
ขออภัยด้วยนะครับนักกีฬาก็ warm ก่อนนะครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
บรรยากาศวันนี้อากาศดีมากเลยครับอุณหภูมิ
ตอนนี้เวลา 5:05
20 องศานะครับ
ตอนนี้อยู่ที่จุดสตาร์ทนะครับ ตอนนี้ก็ยังมืดอยู่นะครับ มีนักวิ่ง
รถนาฬิกามาสักประมาณนั้นแล้วก็
มารวมตัวกันเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ในช่วงนี้นะครับ ก็จะมีพิธีเปิดในช่วงตอน 5:30นะครับ ก็ราวๆอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้นักวิ่งก็เริ่มทยอยเข้ามาในพื้นที่เยอะแล้วนะครับ
ครับเราจะปล่อยตัวประเภทมินิมาราธอนก่อนนะครับ
ก็กำลังซ้อมนะครับผมก็ซ้อมไปรอบสองรอบแล้ว
ก็ ช่วงนี้ท่านก็ warm ก่อนนะครับ
ก็รออยู่นะครับตอนนี้ก็
น่าจะ 6 นาฬิกานะครับขอให้ท่านวางแผนในการวิ่งนะครับ เส้นทางเดิมนะครับวิ่ง2 รอบนะครับมินิมาราธอน
ด้านหลังก็เป็น
11.4 นะครับไม่ใช่ 10 นะครับ
เวทีคอนเสิร์ตนะครับ ที่มีการบรรเลงเพลงให้กับ
11.4 นะครับวัดจาก
นักวิ่งที่มาร่วมงาน ได้ฟังแล้วก็ warm up ไปในตัวนะครับ มีทั้งเพลงช้าและเพลงเร็วนะครับ
นะครับ
ตอนนี้จุดสตาร์ทก็
ส่วน fun run ก็ประมาณ
ยังไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่ายังเป็น
กิโลเมตรกับอีก 300 เมตรโดยประมาณนะครับ1
ช่วงเตรียมการอยู่นะครับ
รอบ
ยังไม่มีอะไรมากนะครับ
นะครับ
ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ตอนเช้าๆอย่างนี้นะครับ
ขอให้ท่านวางแผนเตรียมตัวนะครับ
อีกสักครู่คงจะมีการ
น่าจะเป็น 6 นาฬิกานะครับ
ทำพิธีเปิดนะครับ
วันนี้เราตัดสินด้วยระบบ chip timing นะครับ
วันนี้ก็จะวิ่งในรุ่น
ตัดสินด้วยระบบ chip timing นะครับ
10 กิโลนะครับ
ปล่อยตัวแบบ gun time นะครับ
เป็นระยะที่วิ่งกันทุก
ไม่ใช่ finish time นะครับปล่อยตัวแบบ
วันอยู่แล้วนะครับ
gun time นะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวช่วง
สัญญาณแตรนะครับเริ่มกดก็คือเวลาเริ่มเดินนะครับเพราะว่านักกีฬา
สายๆ ถ่ายอีกรอบนึงนะครับตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับ
ไม่มากนะครับ เราจะปล่อยตัวแบบ gun time นะครับไม่ใช่ finish time นะครับขอให้นักกีฬา ระดับ elite นะครับเดี๋ยวจะ